只此今生就这样已足够。
ตอนที่169ข้าชมมองสมุทร สามคนบนหลังม้าเผชิญหน้ากับ200ทหารม้า ยิ่งกว่านั้น ห่างไปอีกหนึ่งลี้ยังมีทหารม้าแหลมคมอีก2,000อีกทั้งผู้ฝึกปราณที่หลบซ่อนในที่ลับอีกกลุ่มหนึ่ง จงกู่เฉิงที่อยู่ใกล้รถม้า เรียกได้ว่าพร้อมนำไข่ปะทะหิน จงกู่เฉิงเป็นยอดฝีมือยุทธภพที่คล้ายเทพเซียนไร้นาม แม้มีฝีมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ แต่ไม่ใคร่มีชื่อเสียงในยุทธจักร กระทั่งฉายาสถานภพก็ไม่มี คนคุ้นเคยเมื่อพบหน้า ก็เพียงแต่เรียกขานว่าเหล่าจง ส่วนที่ทำการทางนั้น ก็เพียงเรียกเขาว่าใต้เท้าจง จงกูเฉิง แขวนป้ายปลาที่ปักปาลี7ตัวไว้ที่วางเอว นับเป็นนายทหารระดับสูงของกรมอาญาในนครหลวง ทว่าเขาไม่สนใจความมีหน้ามีตา นอกจากนี้เขายังเป็นสหายสนิทกับฉีเจียเจีย มือกระบี่อันดับหนึ่งแห่งนครหลวง ภารกิจครั้งนี้ จงกู่เฉิงเป็นผู้รับผิดชอบ ทุกเรื่องต้องดูว่าเขาพยักหน้าหรือส่ายหน้า จงกู่เฉิงมองทั้งสามคนบนหลังม้า ไม่ได้ดูเบาแต่อย่างใด แต่ใจเตรียมพร้อมแฝงความระแวดระวัง ไม่ได้หมายความว่าเขาหวาดกลัว ในสายตาเขา ทั้งยุทธภพของหลีหยาง ขอเพียงเบื้องหน้าไม่ใช่หวังเซียนจือตัวประหลาดเท่า มิใช่เติ้งไทเออหรือเฉาฉางชิง นอกนั้นต่อให้เป็น1 ใน 10ของทำเนียบบูใหม่ล่าสุดในใต้ล่า ก็ไม่อาจต้านไม่ให้เกือกม้าของเขาลงใต้ ไม่ใช่เขาโอหัง เพียงแต่เป็นความมั่นใจอย่างไม่มีใดเกินต่างหาก แต่คาดไม่ถึงว่าจะพบลั่วหยางจากเขาจู่ลู เยลี่ตงฉวงบุรุษร่างเล็กเตี้ย เป็นลูกหลานของตระกูลเชื้อพระวงศ์เปยหมั่ง เห็น200ทหารม้าเคลื่อนเข้ามาอย่างประมาทปรามาส ก็ถลึงตากลุ่มโต สีหน้าผิดคาด หันไปมองสตรีในชุดขาว อย่างไรกัน คนพวกนี้ไม่เห็นพวกเราทั้งสามอยู่ในสายตาแบบนี้หรือ หรือว่าชื่อเสียงของเขาจูลู่ไม่ดังพอในหลีหยาง หลัวหยาง เจ้าหลอกข้า ตอนนั้นบอกว่าเขาจูลู่เป็นเป้าหมายของผู้คน ขอเพียงข้าขึ้นเขา เจ้าย่อมมียอดฝีมือให้สังหารไม่หมดไม่สิ้น ผลคือไม่มีแม้แต่คนเดียว นั่นก็ช่างเถอะ พออยู่ในยุทธภพก็ยังข่มขวัญใครไม่ได้เลยแบบนี้อีกหรือ หลัวหยางเจ้าไม่จริงใจ สังหารคนคราวนี้เสร็จแล้ว ข้าไม่อยู่เล่นกับเจ้าในหลีหยางแล้ว กู่ไส้โจและหลงเยาโจทางนั้นจะเกิดศึกในอีกไม่ช้า ข้าต้องรีบกลับไปสร้างผลงาน ไม่อย่างนั้นอ้วนตงต้องนำข้าออกไปไกล 108,000 ลี้ ลั่วหยางไม่สนใจเยลี่ตงฉวง เอ่ยเสียงเรียบว่า เติ้งเมา 2,000 ทหารม้ามอบให้เจ้าไปถ่วงไว้ สังหารมากหรือน้อยแล้วแต่อารมณ์เจ้า ส่วนผู้ฝึกปราณที่หลบซ่อนในที่ลับ เยลี่ตงฉวง เจ้าไปสังหาร ส่วนพวกบนเส้นทางเดินมา ไม่ต้องให้พวกเจ้าลงมือ เติ้งเมาพยักหน้า ไม่มีความเห็นต่าง เหยียลี่ตงฉวงเอ่ยอย่างร้อนใจ หลัวหยาง เจ้าเห็นว่าข้าไม่ใช่10 คนในทำเนียบบูใช่หรือไม่ เจ้าดูถูกข้า ข้ายังหนุ่ม10 ปีให้หลังใครจะร้ายกาจกว่ากัน ลั่วหยางหันมาเงียบๆ มองจอมโอหังแห่งทุ่งหญ้า เหยียลี่ตงฉวงรีบหดคอ ปิดปากเงียบทันที ตอนแรก เขารับพระบัญชาของฮ่องเต้หญิงให้ไปสังหารลั่วหยางจอมมารชุดขาว ผลคือเกือบถูกนางเด็ดหัว นับจากนั้นมาก็กลายเป็นเงามืดในใจ ทั้งโลกล่าเขากลัวสตรี3 คน 1. คือฮ่องเต้หญิงที่เขาเรียกขานเป็นการส่วนตัวว่าท่านนา 2. มู่หลงหลงสุยที่กลั่นแกล้งเขามาตั้งแต่เด็ก และลั่วหยางที่ไม่เคยยิ้มให้เขา เหยียลี่ตงฉวงลังเลไปครู่หนึ่ง ยังคงไม่มีความกล้างัดข้อกับลั่วหยาง จึงยอมหันหัวม้าแต่โดยดี ไปหาเรื่องผู้ฝึกปราณที่หลบซุ่มอยู่ เติ้งเม่าปลายตามองรถม้าปราดหนึ่ง ถามเสียงเบาว่า ปรากฏการณ์ประหลาดเมื่อครู่ เราต่างตรวจจับได้ ไม่เป็นไรจริงหรือ ลั่วหยางยกยิ้มมุมปาก เอ่ยมาคำหนึ่งซึ่งเติ้งเม่าก็ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร ผลร้ายที่สุด ก็แค่คนรู้จักเก่าก่อนพบกันอีกครั้ง อีกอย่าง คนผู้นี้ใช่ว่าจะเข้าร่วม ข้าเดาว่าหวังเซียนจือไม่มา ต่อให้เป็นข้า ก็ใช่จะทำให้เขาคืนสติได้อย่างแท้จริง เติ้งเม่าไม่ชอบสอบถามจนถึงที่สุด เห็นว่านางไม่ใส่ใจ ก็คลานจะกังวลไปก่อน ยิ่งกว่านั้น เติ้งเม่าไม่ได้มองว่านางเป็นสตรี หลัวหยางที่แทบจะลุกนั่งเท่าเทียมกับ3อันดับแรกในทำเนียบบู บุรุษใดมีคุณสมบัติไปทนุถนอมอีกเล่า เติ้งเม่ามองรถม้าคันนั้นปราดหนึ่ง จากนั้นก็ไม่อึดอัดชักช้า อ้อมเส้นทางเดินม้าไปขวางทหารม้า 2,000 นาย ไม่ให้พวกนั้นเข้ามายุ่มย่ามก่อกวน ลั่วหยางรอทั้งสองคนจากไป ในใจพลันรู้สึกปลดปลงอย่างที่ไม่มีผู้ใดทราบ ตอนนั้น นางยังมอบตบะที่สั่งสมมา800 ปีให้คนผู้นั้น แม้ว่าหลังจากการต่อสู้กับหวังเซียนจือ สีเฟิ่งเหนียนมอบตบะคืนให้นาง แต่ถ่ายทอดไป คืนกลับมาก็เสียหายไป2 ส่วน จงกูเฉิง เห็นว่าม้า2 ตัวควบขี่ออกจากเส้นทางเดินมา ไม่เพียงไม่ประมาท กลับกลั้นหายใจเหมือนเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ200 ทหารม้าจัดขบวนอย่างมั่นคงแน่นหนา เคลื่อนไปข้างหน้า สองฝ่ายห่างกันไม่ถึง100 ก้าว ยอดฝีมือที่มีสายตาย่ำแย่ที่สุดก็เห็นแล้วว่า ผู้ขวางขบวนก็คือสตรีชุดขาว หลีหยางในตอนนี้ มีเพียงสตรีชุดม่วงแห่งเขาฮุยซันที่งดงามโดดเด่นไม่ใช่หรือ แล้วนางผู้นี้เป็นเทพเซียนมาจากที่ใดกัน6 ทหารม้าที่อยู่ใกล้สุด ม้าเร็วแรงแซ่ เตรียมคว้ารางวัลใหญ่ให้ราชสำนัก6 นายนี้มีทั้งมือกระบี่ มือดาบ และปรมาจารย์หมัดมวย6 ทหารม้าทะยานออก ต่างคุ้มกันกันและกัน ร่วมมือกันอย่างคล่องแคล่วชำนาญ มือดาบสำแดงฝีมือขว้างดาบออกก่อน เป็นวิชาดาบที่พัฒนามาจากศาสตร์กระบี่ หนึ่งดาบแหวกอากาศ หมายเด็ดหัวสตรีในชุดขาว หลัวหยางไม่ได้มองหนึ่งดาบที่หมุนคว้างกลางอากาศเข้ามา เพียงกวาดตามอง เห็นยอดฝีมือรวมถึงจงกูเฉิงในสายตา นางเพียงชี้นิ้วออก แตะกลางอากาศยังแผ่วเบา6 ครั้ง ม้า6 ตัวยังคงห่อตะบึงไปเบื้องหน้า แต่ศีรษะของ6 ทหารมา เหมือนปะทะชนกำแพง ร่างลอยกระเด็นถอยหลัง ไปร่วงตุ๊บอย่างแรงบนเส้นทางเดินมา ตกตายคาที่ ในที่สุด ดาบที่ถูกเขวี้ยงมาก่อนหน้านี้ก็ลอยมาถึง ลั่วหยางประกบ2 นิ้ว ไล้บนคมดาบอย่างแผ่วเบา ดาบหมุนคว้างตรงหน้านาง จากนั้นนางตอกกลับด้วยวิธีเดียวกัน แต่รุนแรงได้รวดเร็วเสียจนดาบเล่มนั้น เหมือนว่าหายวับไปจากสายตาของผู้คน ทว่า จู่ๆร่างขององครักษ์ดาบทองบนหลังม้าก็ขาดสะบั้น คราวนี้ผู้คนต่างได้สติ นี่ไม่ใช่ลูกเล่นไร้พิษสง แต่เป็นกระบวนท่าพิฆาตของแท้ของจริง ไม่เพียงเท่านี้ ม้า6 ตัวที่ไร้นายยังคงห่อตะบึงไปเบื้องหน้า ห่างจากสตรีนางนั้นไป29 จู่ๆเส้นทางเดินม้าก็สั่นสะเทือน ม้า6 ตัวลอยขึ้นกลางอากาศ ร่างระเบิดแตกโผล่ กลายเป็นหมอกโลหิตแดงสด6 กลม ลั่วหยางสตรีชุดขาว ก้าวข้ามโลหิต6 กองที่เนืองนองบนพื้น ดาบเล่มนั้นมียอดฝีมือผู้หนึ่งสกัดไว้ได้ สีหน้าลั่วหยางเรียบเฉย 2 นิ้วแตะบ่า จากนั้นกวาดไปเบื้องหน้า รังสีกระบี่สีเขียวม่วงยาว3 เชีย ปรากฏเว็บแล้วหายวับ ยอดฝีมือที่ขวางดาบไว้ไม่ทันได้หลบเลี่ยง วางคิ้วพลันถูกแทงเป็นรูโพรง ตกม้าลงมานอนตายตาเบิกโพลง ลั่วหยางหยุดม้ากระทันหัน ท่าทางเย่อหยิ่งโอหัง จงกู่เฉิงที่ถูกโจมตีจนรับมือไม่ทันพลันสถานวูบ สตรีที่ดูแล้วยังเยาว์วัยอย่างยิ่ง ไฉนช่างหยิ่งผยองไร้มารยาทชนี จงกู่เฉิงไม่สนใจหน้าตาศักดิ์ศรี ส่งสัญญาณทางสายตาให้ยอดฝีมือป้ายปาลี7 ตัวอีก2 คน พวกเขาต่างมองออกว่า สตรีนางนี้อย่างน้อยเป็นยอดฝีมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ เจ้าซื้อขู่ขันทีชราเลิกม่านรถขึ้น ขยี้สองตา พยายามเพ่งมองการเข็นฆ่าสังหารบนเส้นทางเดินม้าให้กระจ่าง แต่เขาไม่เป็นวิชายุทธมองไปก็แค่รู้สึกว่าน่าดูชมเท่านั้น จู่ๆเขาก็หันขวับ จ้องคนกึ่งตายด้านหลัง ไม่พบว่าผิดปกติ จึงเบะปาก หันไปมองสถานการณ์บนเส้นทางเดินม้าต่อไป สตรีนางนั้นเหมือนว่าจะหมดความอดทน คิดลงมือครั้งใหญ่แล้ว เจ้าซือขู่ยิ้มยิ้ม วุ่นวายก็ดี เป่ยเหลียงถึงมีโอกาส หากไม่วุ่นวาย เป่ยเหลียงคงไม่อาจชิงอาหารจากปากพยัคฆ์ทางนี้ได้ ฉับพลันนั่นเอง ทุกคนต่างวูบไหวในใจ ทุกคนกระทั่งลั่วหยางก็ไม่ยกเว้น นางคล้ายยิ้มไม่ยิ้มหรี่ตามองไปทางรถม้า ทหารม้า200นายต่างหันไปมองอย่างงุนงง เห็นบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งเลิกม่านรถขึ้น และค้อมเอวเดินออกมาบิดขี้เกียจ ยันเป็นประกายทองหลายใบหลุดออกจากร่างเขา ปลิวอย่างเชื่องช้าตกพื้น บุรุษผู้นั้นมองมาทางลั่วหยาง เอ่ยเสียงแหบแห้ง400 ปีต่อมา พบกันอีกครั้งแล้ว ลั่วหยางออกจะเหม่อลอย ปีนั้น เกาสู้ลู่ต่อสู้อย่างดุเดือดกับนักพรตหนุ่มไร้นาม ต่อมาไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเล่าลือ ว่าเกาสู้ลู่ถูกยันผนึกให้อยู่ในสภาพจำศีล แต่ทั้งสองคนสนทนากันอย่างเทวะที่ริมตงไห่ ส่วนนางชมมองมหาสมุทรอยู่ตรงนั้นพอดี ทั้งสองคนนั้น ไม่ได้จงใจหลบเลี่ยงไม่ให้นางได้ยิน นักพรตหนุ่มพกกระบี่ท่องล่าแต่ไม่เคยออกกระบี่ เดิมพันกับเกาสู้ลู่ พนันว่าเกาสู้ลู่ไม่อาจปลดยันใบนั้น เกาสู้ลู่ในตอนนั้นหยิ่งทะนงโอหัง แต่สรรพสิ่งในโลกล่า สิ่งหนึ่งสยบสิ่งหนึ่ง หากกล่าวว่าหวังเซียนจือเป็นดาวพิฆาตของหลี่ฉุนกัง เช่นนั้นนักพรตหนุ่มผู้นั้นก็เป็นดาวพิฆาตของเกาซูลู่ ผนึกยันแผ่นหนึ่งแล้ว นักพรตหนุ่มถึงหันมายิ้มกับลั่วหยาง จากนั้นก็หายตัวไปอย่างรวดเร็ว มาเยือนโลกนี้เพียง18 ปี พบหน้านางเพียงครั้งเดียว แล้วก็ไม่ได้พบกันอีกเลย มีเพียงลั่วหยางเท่านั้นที่รู้ นักพรตหนุ่มผู้นั้นไม่ใช่ปฐมจารีกลับชาติมาเกิด แต่เป็นคนผู้นั้น สีเฟิ่งเหนียน เกาซูลู่นั่งขัดสมาธิเงยหน้ามองไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ขืนไม่มาอีก ข้าจะเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่แล้ว ทันใดนั้นทุกคนรู้สึกเหมือนลมวสันต์พัดกลูใส่หน้า เงาร่างทองม่วงงวนเงียนใกล้ลม มาถึงในชั่วพริบตา ถึงกับมาด้วยวิธีการถอดจิตของเซียนอย่างในตำนาน200ทหารม้าตื่นตระหนก ต่างถอยกลูด เงาร่างและใบหน้านั้นมิใช่สีเฟิ่งเหนียนแห่งเปยเหลียงและจะเป็นผู้ใดได้ สีเฟิ่งเหนียนผู้นี้ ทำท่าจูงม้าให้สตรีชุดขาว ยิ้มพลางมองไปทางเกาสู้ลู่ ถอดจิตครั้งที่9ข้านั่งคนหลุนชมมองสมุทร